การกับคริส เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทต่อการ
คริสเดี๋ยวคริสคริสเดี๋ยวก่อนคุยกับกันก่อน
คุยอะไรกัน
ฟังกันก่อนนะ
ต้องฟังอะไรอาการมันชัดพอแล้วปะ คิดพยายามเป็นแฟนที่ดีเป็นคนที่มั่นใจขึ้นให้การไม่อายใครอะไม่ดูการทำดิ
การรู้เมื่อกี้การก็แค่จะอธิบายให้คุณเป็นเอกของเรา
คิดก็เป็นแค่เพื่อนไง ใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นคริสการแค่อยากรอให้ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนแล้วการจะบอกคุณเป็นเอกอีกที
เข้าที่เหรอการ ปีหนึ่งห้าปีแต่จะกการจะดังอะ การดูไม่ออกมันต้องการอะไรอะ การดูออก การคิดจะใช้เสน่ห์ของการใช่ไหม
อย่าดูถูกการแบบนี้นะคริส
แล้วมันไม่จริงเหรอการ
คริสเองด้วยซ้ำที่ตอนแรกไม่เปิดเผยเรื่องของเราอะคริสทำแบบนี้กับการก่อนด้วยซ้ำที่การขอให้คริสเข้าใจบ้างทำไมคริสถึงไม่เข้าใจอะ
ก็คิดผิดเหรอการ
มันไม่ใช่
เราสัญญากันคืนนั้นแล้วไงการ ว่าจะเปิดเผยเรื่องของเรา คนรักกันเขาไม่โกหกกันหรอกการ
คิดเดี๋ยวคิด
ปล่อยการ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณการ เดี๋ยวผมคุยกับคริสเองครับคุณการใจเย็นก่อนนะครับ คริส ออกมาคุยกับพี่หน่อย
เกิดอะไรขึ้นล่ะลูก
คริส เอ่อ พอดีเรื่องมันยาวอะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังนะครับ